เสียงอ่าน บทความทางศีลธรรม และวัฒนธรรม เรื่อง สูตรสร้างเสน่ห์ ท่านผู้ฟังครับ เสน่ห์หมายถึงลักษณะที่น่าประทับใจ ชวนรักใคร่ชื่นชม นิยมยินดีแก่ผู้ที่ได้พบเห็น ส่วนใหญ่มักเข้าใจกันว่าเสน่ห์สามารถสร้างได้จากเหตุปัจจัยภายนอก เช่น การตกแต่งด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ หรือเครื่องประดับนานาชนิด การทำศัลยกรรม หรือด้วยวิธีทางไสยศาสตร์ เป็นต้น การกระทำดังกล่าวเป็นการสร้างเสน่ห์ภายนอก เพราะต้องอาศัยคนอื่น หรือสิ่งอื่นเป็นเครื่องช่วย ซึ่งนอกจากจะต้องใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองแลกเปลี่ยนในราคาสูงแล้ว ยังอาจเกิดผลข้างเคียง และสุ่มเสี่ยงต่ออันตรายต่างๆที่จะเกิดตามมาอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงแสดงสูตรสร้างเสน่ห์ไว้เช่นกัน เรียกว่า สังคหวัตถุธรรม หรือหลักธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกันสี่ประการ กล่าวคือ หนึ่ง ทาน คือการเสียสละแบ่งปันวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้ำใจไมตรีแก่ผู้ที่ด้อยโอกาส หรือผู้เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยาก เรียกว่าเสน่ห์ดีที่การให้ สอง ปิยวาจา คือการพูดจาปราศัยด้วยความจริงใจ ด้วยคำไพเราะ อ่อนหวาน มุ่งประสานทั้งประโยชน์และสามัคคีในหมู่คณะเป็นที่ตั้ง เรียกว่าเสน่ห์ดีที่การพูด สาม อัตถจริยา คือการมีจิตสาธารณะ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยบริสุทธิ์ใจไม่หวังสิ่งตอบแทน เรียกว่าเสน่ห์ดีที่การบำเพ็ญประโยชน์ สี่ สมานันตตา คือการรู้จักวางตัวดี มีมนุษยสัมพันธ์ทั้งกับคนในครอบครัว และในการเข้าสังคมอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เรียกว่าเสน่ห์ดีที่รู้จักวางตัวเหมาะสม ท่านผู้ฟังครับ สูตรสร้างเสน่ห์ตามวิถีพุทธ ทั้งสี่ประการดังกล่าว จัดเป็นการสร้างเสน่ห์จากภายในที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ โดยไม่จำกัดชั้นวรรณะ ไม่ต้องอาศัยทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากเป็นของแลกเปลี่ยน ถ้าจะเกิดผลข้างเคียงบ้าง ก็จะมีแต่ผลดีๆ และนอกจากจะไม่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภยันตรายต่างๆแล้ว ยังเป็นเสมือนการสร้างเกราะกันภัยให้ตัวเองโดยอัตโนมัติอีกด้วย ขอขอบคุณกองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ พันโทศรีทัศน์ ดาดง